มา ทุกคนอยากให้รีวิวตัวไหนเพิ่ม มารีวิวให้ ตอนนี้ไอ้ตัวสครับหน้าไปเยอะมากแล้วนะ จริงๆครับ
นั้นอะคนใช้แล้วแบบ
ฮะ
before after มัน
อะไรหรอ ได้ปะ ยัง อยากเห็นเนื้อตะกร้าที่หนึ่งค่ะ ได้สิ ตัวคลีนซิ่งเนาะ อันนี้เป็นครีม อันนี้เป็นครีมเจลอย่างงี้
ก็คือตัวเดียวกับที่ได้
ตัวเดียวกับที่ให้เมื่อครบหกร้อยบาท ส่วนไอ้ตัวที่เราขายกันอยู่ตอนนี้ตัวสครับหน้าตะกร้าที่สองอะครับ ตัวสครับหน้าตะกร้าที่สองมันเป็นผงมันต้องเอาไปผสมน้ำตีให้มันเป็นฟองก่อนค่อยใช้นะ ตัวนี้ดังมาก ตัวนี้เป็นไง แล้วไซส์เนี้ย ดีนะน่ารักกำลังดีเลย ไม่แรงมากราคาพกได้ด้วย
พกได้ด้วยอ่ะ
แล้วราคาเราได้ดีมากนะ ปกติมันเก้าร้อยนะครับ
มันน่าจะใช้ได้นานอยู่
ปกติมันเก้าร้อยแล้วนี่เราห้าร้อยกว่าบาทอะ ใครจะกดกดได้เลย อย่างที่บอก ราคาดีมาก
ซึ่งเขาน่าจะใช้ได้นานอยู่นะคะห้าร้อย ใครอยากได้ตัวไหนไหม ไม่ดี
มีใครอยากได้ตัวไหนของ Dermalogica ไหม แต่ถ้านำเสนอนะ ก็มีตัวสครับเนี่ยดัง เอ่อ ตัวนี้อาจจะแรงไปนิด ผมนึกว่ามันใหญ่กว่านี้ แต่มันน่าจะดีอะ ใช่ ทุกคน อย่างที่บอกนะว่า ยี่ห้อก็เป็นยี่ห้อหนึ่งที่ ดังมากๆอยู่แล้วนะครับ เป็นกึ่งกึ่งเวชสำอางเลยอ่ะ เดี๋ยวมันมีตัว เขาบอกมันมีตัวหนึ่ง work มากทุกคน
จริงไหม
มันไม่มีแบบแพ็คเซ็ตเลยเนาะ มา ทุกคนแป๊บหนึ่งนะ
ตอนนี้ เอาขาวๆเอาไว้
เฮ้ยมันมีตัว repair cream ไซส์เล็กด้วยเหรอ ทุกคนนะ ใครไปสองพันห้าร้อยไม่ไหวดึงให้หน่อยสิ
การดึงไหม
trial size เนี่ย
อยากทดลอง อุ้ยก็ดูน่ารัก แบบเอาไปลอง
ใช่ทุกคนใครอยากเอาไอ้ตัวที่เล่าให้ฟังเรื่องไอ Ceramide Building Complex อะไปลองเนาะมันมีไซส์จิ๋วด้วยอะ ไซส์จิ๋วที่แบบขนาดพกพาเดี๋ยวทำส่วนลดให้ เดี๋ยวดูว่ามันได้เท่าไหร่นะ แต่ว่าเดี๋ยวทำ flash sale ให้เผื่อใครอยากลอง มันอันนี้มันเป็นกระปุกมันอาจจะแรงนิด ราคาเต็มมันสามพันกว่าบาทอะ แต่ว่าถ้าใครอยากได้อันไซส์จิ๋วเนาะไซส์จิ๋วที่แบบเจ็ดมิลลิลิตร อะเจ็ดมิลลิลิตร เดี๋ยวลองดูกัน มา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  ทุกคนแต่อย่างที่บอกนะว่าตัวนี้เราได้ราคาดีมากนะวันเนี้ย Dermalogica เนี่ยเดี๋ยวจะเอาอีกตัวหนึ่งให้
อันนี้ก็คือน้องแฟบเหรอ
ใช่น้องแฟบ
อันเนี้ยเหมือนกัน
เหมือนกันแต่คนละไซส์ค่ะ
แล้วอันเนี้ย
อันนี้เป็น cleansing gel
แซลมอนกับเกลือ
ดึงมาแล้วเหลือเท่าไหร่ ขอ flash sale เขาด้วยดิ ได้ครับ ทุกคนมาเรากดตัวตัวแฟบก่อน
ตกลงเขาตอบยังคะพี่ปู ว่า นี่เอฟเอ
ช่วยส่งแรง
เรื่องอะไรคะ
อ๋อ
บุ๋ม
ให้ไทยดมมีเรียบร้อยแล้วครับ เข้าเดือนหนึ่งปีหน้านะ ไทยดมอ่ะ
เมื่อกี้ที่หนูฝาก คนท้องใช้ได้ไหมคะอะไรสักอย่าง
ของ
ลูกค้าตอบปะ
เขาบอกว่าให้ถามแพทย์
อ๋อเขาให้ถาม
เขาบอกว่า
ใช่ใช่
หมอ
เขาบอกว่ายี่ห้อนี้เป็นที่สุดของเครื่องสำอางระดับโลกแล้วนะ
อ๋อใช้ได้
บอกแนะนำให้ถามหมอก่อนใช้เพราะแต่ละท่าน
อ๋อแต่มันผัดเจ็บผิวอ่อนๆ
แต่ละท่านแพ้ไม่เหมือนกันใช่
น้ำด่างราคายังไม่มาไปครับ เดี๋ยวกำลังจะไปแล้ว
แต่เครื่องนวดโคตรเลิศเลยอ่ะ พี่หมีเครื่องถูอ่ะ
ได้ได้ไหมเขาทำให้เราได้เท่าไหร่
เขาบอกว่า
อ่า
เนี่ย
ทุกคนตัวตัวที่เชียร์นะ
พี่พีเขาบอกว่าทำให้แล้วลดยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย กำลังขึ้น
เดี๋ยวรอรอมันมาครับ ทุกคนอย่างที่อธิบายให้ฟังเมื่อกี้ตัวเนี้ย น่าใช้มากเป็น product ใหม่ของ Dermalogica เนาะคือปกติอ่ะเวลาเราอยากให้ผิวเราอ่ะแพ้ยากๆแข็งแรงขึ้นอ่ะเราต้องใช้ครีมที่มันมีส่วนผสมของ ceramide เนาะ ceramide อ่ะ มันคือตัวที่ทำให้ผิวชั้นนอกสุดอ่ะมันยึดกัน นึกออกใช่ไหมคือคือผิวหนังชั้นหนังกำพร้า มันจะมีตัวนี้เป็นส่วนประกอบที่ทำให้มันยึดกันแล้วแข็งแรงขึ้นคือ ceramide แล้ว ceramide ก็เลยถูกเอา ถูกเอามา
เฮ้ยเหลือสามร้อยหกสิบสองบาท
ใช่หรอ
ใช่ค่ะ
ถูกมากคือ ceramide ก็เลยเป็นตัวหนึ่งที่เอามาใช้ในสกินแคร์เยอะมากแต่ตัวนี้มันเป็นนวัตกรรมเขามันชื่อ Ceramide Building Complex เนาะก็คือไม่ได้แต่เติม ceramide เข้าไปบนผิวชั้นบนสุดแต่ว่ามันกระตุ้นให้เราอะสร้าง ceramide โดยธรรมชาติโดยตัวเราเองคือมันคือไขมันชนิดหนึ่งที่มาเกาะผิวหนังชั้นชั้นบนสุดอะ epidermis ให้มันเกาะกันแล้วยิ่งมันแข็งแรงอะเราก็จะทนต่อสภาพที่แบบ อากาศหนาว สิ่งที่เป็นมลภาวะได้ดีมากยิ่งขึ้นน่ะคือตัวนี้มันเป็นครีมเพื่อ repair ผิวปรับสภาพผิวเลยนะ แต่ทุกคนชอบใช้คำว่าครีมซ่อมผิวและตอนนี้เราไปดึงที่เห็นมากๆมาให้ถ้าอยากเอาไปลองใช้เนาะ
ไทยเอาไซส์เจ็ด
เป็น เจ็ดมิลลิลิตร ไซส์เล็กนะครับราคาแค่ปกติหนึ่งขวด สามพัน กว่าบาท อันนี้สามร้อยหกสิบสองบาทอ่ะ ถูกมาก ลดเยอะลดเยอะมากนะ จริงๆใครอยากลองตัวนี้อย่างที่บอกว่ามันเป็นครีม stabilizing repair cream เนาะแบบที่เขียนอยู่เลยครับ
เอ้ยมันไม่ได้กดอันนี้ หายไปตั้งนาน
ใครจะกดใครอยากเอาไปลองใช้ใครมีปัญหาผิวแพ้ง่ายบ่อยๆเนาะผิวแพ้ง่ายบ่อยๆผิวที่แบบ แป๊บๆอักเสบเป็นโรคผิวหนังนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
นวดเยอะจนท้องเพิ่งกดไป
กดได้เลยนะครับกดได้เลยนะ
ถึงสี่ทุ่ม
จริงเหรอเราไม่มีใครอยากใช้เป็นเพื่อนกันเลยเหรอ
ฮะ
เขาเขากดไปสองขวดเพราะเขาอยากลองใช้ตัวนี้มากโดนป้ายยามาไอตัว
อันไหน
ตัวเนี้ยไอตัว Ceramide Building Complex เนี่ย ใหม่มันเป็นของใหม่เลย คือปกติมันมีแต่ ceramide กดไปเองสองขวด
ราคามันสูงเนี่ย
ราคามันสามพันสามเราเราเลยเอาอันทดลองใช้มาให้ว่า
แล้วมีคนกดมาทดลอง
ยังตอนนี้ยังสามร้อยหกสิบสองบาท ได้จิ๋ว
ว่าจะยังไม่ตื่นหรือยัง
ทุกคนใครอยากลองนะ
หนูยังไม่ได้นอน
ตัวอย่างที่บอกว่าตัว
หนูยังไม่ได้นอน
แมวไอ้เป็ดกวนมันนอนไม่ได้ทั้งทั้งคืน
stabilizing repair cream ของเขานะ
ตื่นมาตกใจเลย
ซื้อแฟบซักหน้าไปแล้วสองขวดขอบคุณครับแต่อย่างที่บอกว่าราคาเราดีมากๆนะวันเนี้ย
นี่
จริงเหรอไม่มีใครไม่อินกับตัวตัว repair cream เราเลยอะแฟบซักหน้าก็ได้มา ทุกคนอย่าลืมนะว่าวันนี้ครบแค่หกร้อยบาทได้ cleansing gel หนึ่งหลอดและครบ สามพัน บาทได้ cleansing gel บวกที่นวดหน้าตัวนี้ไปเลยนะมัน
ก็อาจจะยัง
มันคือที่ clean อะ
ไม่เท่าไหร่
แฟบคือที่สุด
อ๋อมันเป็นแฟบเหรอคะ
เลยเหรอ
ใช
ใช่
สูตรใหม่
่
ไม่ตัวเนี้ย
ใช้กี่วันครั้งคะ
เออเขาบอกงี้ตามสูตรเขาเลยนะถ้าเป็นคนผิวแห้งมากผิวแห้งใช้อาทิตย์ละสองวันถ้าผิวแห้งผสมมันใช้วันเว้นวันถ้าผิวมันใช้ทุกวัน สูตรเขานะตัวแฟบ
แห้งใช้เลยนะ
เคยเห็นมันเป็นแฟบ
ผิวผิวแห้งใช้
จะสอบ
อะไรนะพีทผิวแห้งเลยนะ
ยังไม่ตื่น
ผิวแห้งใช้สองวัน
ไอ้สองวัน
ต่ออาทิตย์
อ่า
อ่า
ยังไม่ตื่น
มันคือสครับหน้าเหรอคะนี้
ใช่ครับ แล้วมันต้องลงหลังหลังก็ใช้โฟมล้างหน้า
เคยเห็น
เดี๋ยวพี่ต้องไปทำงานนะ
หนูเครียดเกิดหนูวนวนวายหัวสมองวนอะไรก็ไม่รู้อีเป็ดก็วนสมองก็วนเหนื่อยแล้ว
น้ำด่างราคาถูกมากแล้วเหรอ ใช่น้ำด่างราคาถูกมากมาแล้ว
จับ
คูปองจับแล้ว ทุกคนน้ำด่างกดได้เลยนะ มาตามสัญญาแล้วฟ้า แต่สีเขียวไม่รู้ แต่สีฟ้าราคาถูกมากคือสามสี่แปดใครจะกดได้เลยนะ
วิ่งวิ่ง คือคือทาง TikTok บอกว่า
ตัวเป็นไร
Stabilizing ก็ซื้อแล้วขอบคุณครับ
พี่พีทบางตัวที่มันมันไม่ได้จับกับคูปองก็คือเขาอาจจะไปทำส่วนลดอะไรไว้แล้ว มันมันเลยไม่จับ เพราะฉะนั้นถ้าอยากได้ราคาถูกมากๆก็ซื้อตัวที่จับคูปองมา
ฮะ
อ่า
ราคามันถึงไม่เท่ากัน